วันนี้เรามากินอาหารฝรั่งหน่อยนะ
ที่ร้านนี้
ที่ร้านนี้นะ ที่พัทยาใต้ อันนี้ก็เป็นเมนูอะไรไม่รู้สั่งมั่วมา
ข้าวผัดสูตรโบราณ
ข้าวผัดอะไรข้าวผัดกุ้งโบราณ
ข้าวผัดกุ้ง สูตรโบราณสปาเกตตี
สปาเกต้ตี้ดูชามซะก่อน <laughs> นะ วันนี้เราสั่งมา ก็มีน้ำ
เดี๋ยวมีสเต็กปลาด้วย
มีสเต็กปลา
ยังไม่มา
ก็ เรามาลองดูเราไม่ได้ว่ามากินฟุ่มเฟือยนะ ชีวิตหนึ่งเราก็มาลองชิมตามที่ว่าอันนี้อร่อยไหมอันนั้นอร่อยไหม เราก็ไม่ใช่เป็นนักชิมนะแต่เราก็ มากิน ในฐานะที่ว่า ทำงานเหนื่อยๆเราก็มาลองกินดู ที่เขาว่าอร่อยอร่อย เราก็มาลอง อันนี้ก็เป็นร้าน ของเขา ไอ้ที่เครื่องทำกาแฟใช่ไหม
น่าจะเครื่องบดเครื่องทำกาแฟ
อันนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เขาทำกาแฟเครื่องบดราคา เป็นสิบสิบล้านนะเนี่ยอันนี้ เราลองดู ภายในเขาตกแต่งสวยมากนะ อันนี้ก็ ที่ทำกาแฟ เครื่องเป็น10-20 ล้านอยู่เนี่ย ทำได้เลย ไอเราก็ไม่ได้นักชิมกาแฟหรอกครับ เราก็เป็นคอกาแฟครับพวกอเมซอนนี่แหละ แต่วันนี้เรามาที่พัทยา ร้านพนิธาน นะ เขาก็มา หากำไรชีวิตนะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวแล้วก็ลองมาแวะดูนะ มันก็ครั้งหนึ่งนะเราก็ มาเที่ยวแบบ ไฮโซหน่อย <laughs> ในสถานการณ์ที่ว่า ทำงานเหนื่อยๆ โอเค วันนี้เราก็มาทานอาหารนะ อันนี้ก็เค้ก อันนี้ร้านกาแฟ นิทาน นิทานอ่านยังไงก็ไม่ทราบนะ อันนี้เราก็ อันนี้ เดี๋ยวเรามีรูปภาพสวยๆนะ ให้ชม คนก็มาเที่ยวกันเยอะ ทัวร์ก็มาลง อันนี้ก็สวยๆ เราก็ซื้อของฝากก็เป็นพวกกาแฟ อันนี้กาแฟเย็นนะ กระป๋องก็120 บาทมันมีหลายรสหลายชาติ นะอันนี้ก็จะเป็น โอเค โอเค อันนี้ก็เรียกสเต็ก
กระตอยกบแดง
แซลมอนซัมเมอร์
ปูเหรอ
โอเค
ไอ้กระตอยนี่ใช่ปูกระตอยปะ
ก็วันนี้เราสั่งอาหารมาทั้งหมด4 อย่าง 5 อย่าง อันนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งคือสเต็ก ปลาใช่ไหมสเต็กปลาใช่ไหม
สเต็กปลาแซลมอน
แซลมอนนะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกัน อ่ะเราชิมกันเลย
มันต้องเดี๋ยวปิด
โอเค ราดซอส
ราดซอสนะคะราดซอส
ราดซอสนะ
แบบนี้ค่ะแป๊บ โอเคค่ะแล้วก็บีบมะนาว
บีบมะนาวหน่อย วันนี้เรามากินอาหารพวกฝรั่งฝรั่ง
<laughs> เรียบร้อย
ก็อย่ากินเยอะนะฮะมันเลี่ยน อันนี้ก็ตาลจานนี่โอ้โห นี่ ดูเจ้านี้ก็สิ กินกันเรียกว่า อร่อยอร่อย น้องหนูคนนี้ก็กำลังหาเมนูอีก
กำลังหาเมนูใหม่
แล้วดู อาเจคนนี้
<laughs> เจ๊เลยเหรอ
<laughs> อาเจคนนี้ก็กำลังหาเมนูโอ้ยงานนี้ กระเป๋าเบาเลย
ป้าหมด
หมด
หมดหมดหมด
หมด อ่ะโอเคครับ